แล้วก็จะเอาไปให้พี่แก๊ปกันนะครับ เค้กที่พวกพี่ๆเขาอยู่ที่อยู่ข้างนอกให้แล้ว แต่ว่าอันนี้พี่แก๊ปคิดว่าเค้กที่ น้องออฟพี่ปายพี่นุก พี่โจไปซื้อมาที่ให้ไปเป่าเมื่อกี้เป็นเค้กน้องนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะเขาเข้าไปดูแป๊บเดียวแต่ว่าเขาไม่รู้ อยู่น้องน้ำเหรอขี่พี่ อะไรพ่อวีอ๋อพ่อวี ไม่กลัว แอนมีอีก
อะไรอีก
นี่อัน พี่เข้าใจผิดอันเมื่อกี้ไม่ใช่เค้กหนูนะ
เอาเหรอ
ใช่เป็นเค้กที่พี่นุกพี่ปายพี่โจพี่ออฟ เอ้ยน้องออฟ
อืม
โอมอะไรซื้อมา
อันนี้เราของใคร
ของหนู
โอ
ไม่ได้ให้เป่าเพราะเมื่อกี้เป่ารวมแล้ว
้ อันนี้ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ไม่ได้ซื้อค่ะทำเอง
ทำเอง
นี่สวยไหมพ่อบี
สวยสวยสวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
มีอะไรจะพูดกับหนูไหม
ก็ขอบคุณนั่นแหละ
หันไปดิ
เพื่อนเป็นป่ะ
นี่ อันนี้มินเนี่ยนพี่อันนี้หนู
โอ
สไปเดอร์แมนแต่ว่าหนูอยากเป็นเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะต้องแกะตรงนี้หนูติดไว้เพราะว่ากล่อง
ตีเพื่ออะไร
มันว่าอันนี้ ที่จริงมันเป็นกล่องอะไรแต่ว่าหนูทำสองชั้นไง
โอ้นี่คือ
5 วันกับการฝึก
เค้กนี้ต้องกินนะ
มันกินไม่ได้มันเหมือนสตรอเบอรี่บูดเลยอะกิน อันนี้เอามาไว้ให้
พวกบีชิมได้ไหมพวกบีอยากชิมอ่ะ เดี๋ยวมึงทำในไลฟ์สดอ่ะเนี่ย
พ่อวีอยากชิมแล้ว
จริง
กินเป็นอยู่เหรออายุปาปูนอย่างเงี้ยน่าจะกินขนมเบื้องไปอย่างเงี้ย
ไปหัด
โอ้ยพี่แกมันจะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องแอมครับโอ้ คือเฮ็ดเป็นป่ะ อันนี้คือทำเองนะครับขอบคุณ น้องสาวผมมากๆนะครับ โอ้มินเนี่ยนด้วยอ๋อมินเนี่ยน
จิ้มอะไร เห็นว่าเห็นพ่อวีกับคุณครูไง
เฮ้ย
เราไม่จุบต่อหน้าสาธารณชนเราเข้าห้องเลย เราเล่นครับขอบคุณน้องแอมนะครับผม
ครับ
ที่ทำเค้กไว้พี่วันนี้
เย่
อันนี้คือทำเอง
อ่ะ
100% นะครับ
อย่าเอาไปให้พี่ๆข้างนอกชิมนะเดี๋ยวท้องเสีย
นะครับขอบคุณมากครับ โอ้นะครับ
อ๋อเช็คพิตตี้ ความสิริมงคล
ครับขอบคุณทุกคนครับ
เมื่อกี้เจิม
ขอบคุณทุกคนครับวันนี้ก็ วันเกิดเจปเปอร์เนาะ
ปะบ่ยกไก่ได้ปะ
ก็เป็น ปีที่3แล้ว ปีที่4นะครับหรือเปล่าปีที่3 ที่ได้เป่าเค้กนะครับก็ธรรมดาก็ไม่ค่อยได้จะเป่าเขาหรอก
สามสามสาม
ไม่มีเงินซื้อเค้กหรือไม่ได้ค่อยอยู่กับพ่อกับแม่นะครับปีนี้เป็นปีที่3ที่มาอยู่ค่ายสิงห์ได้เป่าเค้กนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนครับ
Happy birthday to you.
Happy birthday เพลงนี้ for you ให้วันนี้เป็นวันที่ดี อาจไม่มีของขวัญมากมายให้เธอเหมือนใครคนอื่นเขา มีแต่เพลงที่ให้เธอไป ไม่รู้ว่าเธอจะชอบไหม แต่งให้เธอในวันสำคัญให้เธอได้ฟังโอเคไหม
ตอนนี้ก็ เป็น ปีที่3แล้ว ปีที่4นะครับหรือเปล่าปีที่3ที่ได้เป่าเค้กนะครับก็ธรรมดาก็ไม่ค่อยได้เป่าเขาหรอก ไม่มีเงินซื้อเค้กคือไม่ได้เข้าอยู่กับพ่อกับแม่นะครับนี่เป็นปีที่3ที่มาอยู่ค่ายสิงห์ได้เป่าเค้กนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนครับ
Happy birthday to you.
เค้กกูได้เห็นเลย ระวังนะระวังนะ
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
โอ้
สวยสวย
อะไร วันนี้ เรียกไม่ไหน ไม่ทำหรอก แต่เค้กวันนี้
ไปสิ
หาที่ล้างเลย
อย่าทำนอนอย่าทำนอนพี่ป๊อป อย่าหมุนน้องเล่นสิ เอ้ยนอนได้นอนดีๆเอ้ยเอ้ย เอออย่าทำนอนอย่าทำนอนเจ๊แม่ โอ้โหนอนน่ารักจังเลยไม่มีหยอกด้วยอ่ะยัง
ไผโนว่าคิดฮอดไผโนว่าอยากกอดไผโนอยากสิพ่อหน้าแห้งจนใจสิขาดแม่นผู้ใดนอเว้าให้คิดนำขนาด
ผมรออะไรเนี่ยมาดิขึ้นรถ
ว้าว มีหนุ่มๆเอ้าไม่ใช่มีสาวๆเรียกขึ้นรถ
ไป ก่อนแน่ๆนะครับ
ก่อนแน่ๆนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้แกปเปอร์วันเกิดวันนี้นะครับนี่ก็เป็นช่อธนบัตรของพี่ๆที่ส่งมาให้นะครับกับวันเกิดแกปเปอร์วันนี้ไม่คิดว่าจะได้จากพี่ๆขนาดนี้นะครับแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ยังเอ็นดูและรักแกปเปอร์คนนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับโควิดซาจะยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับแต่ถ้าทิ้งกันไปผมจะตามไปหน้าบ้านและก็ท้าตบทุกๆคนนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ยังเอ็นดูแกปเปอร์คนนี้รัก บ้านสิงห์ทุกคนนะครับพอพิซซ่าแล้วเจอกันทุกคน
อยากได้อะไร
ข้างล่าง
เจ้าพาอยากได้อะไรบอกพี่นุ๊ก อะไร
คนคนนั้นจากโลกทั้งใบ
จะพาอยากได้อะไรครับอยากให้พี่นุ๊กซื้ออะไรให้
ที่ใด
คีย์บอร์ด
เพื่อมาเล่นเกม
อ๋อเกมสปอร์แล้วเอาอะไรอีกนอกจากคีย์บอร์ด
มีใครบอกไว้
เอาคอมไหมเอาคอมไหม
มีโลกทั้งใบ
เอาคอมด้วยไหม
ถ้าไม่มีคอมมันเล่นคีย์บอร์ดไม่ได้นะ
เอาคอมด้วยไหม
รออยู่บนโลก
ตอบที่ เอาคอมโอเคอ่ะเอา
ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอ ได้แต่มองหาเธอจากตรงนี้ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน